กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Perfectcar Channel ครับวันนี้ปักบุญหมีใจดีคนเดิม เป็นผู้นำการรีวิวรถเข้าใหม่ครับ วันนี้เรามาพบกันกับเจ้า Toyota Camry เป็นตัวเกรดรุ่นตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับ นี่คือเจ้า Toyota Camry 2.0G เป็นตัว Extremo Part ของแต่ง Extremo แท้ๆ รถปี 17 ใหม่ใช้งานน้อยๆ นะคุณผู้ชมนะ สีขาวมุกครับ ใครสนใจเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลย แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Perfectcar ของเรากันนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะมาดูกันครับ คันนี้รถสีขาวมุกเดิมๆปี 17 2.0G Extremo หัวฉีดตรง D4S ราคาขายตัดสด 847 ครับ 874,000 บาท No VAT No own นะครับ ส่วนใครอยู่ต่างจังหวัดโอนจองมา100พี่ โอนจองมา100ส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่ ส่วนใครจอง 4,000 ผมลดให้ 40,000 นะครับ 4,000 ลด 40,000 ย้ำอีกทีหนึ่งว่าค่าใช้จ่ายแฝงค่าจัดโอนไม่มีเก็บเอาง่ายๆนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 13,300 บาทจบครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ รถป้ายแดงขายกันอยู่1.5 ล้านวันนี้เอามาขายในราคา 800,000 ครับ รถปี 17 ครับ มีคันเดียวใครสนใจ กลัวไม่อยู่โทรเข้ามาก่อนไลน์เข้ามาได้ โอเค มากันนะคุณผู้ชมก็เจ้ารถคันนี้ครับ สีขาวมุกสวยๆ เดิมๆ พร้อม part ชุดแต่งของตัว Extremo นะครับ นี่เป็น Extremo Gen ที่ 2 นะ ของ body นี้ไฟเอาโทษครับ ไฟเลี้ยวมันจะไม่อยู่ในโคมไฟหน้า มันอยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์ 2 จุดมีให้ เป็นสีขาวตัดค่ายกับสีดำให้อารมณ์เหมือนแพนด้าเลยครับ เป็นเจ้าตัวรถ luxury ที่เน้นในเรื่องของความสปอร์ตอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าภายในสีดำกับเกียร์ Paddle Shift เนี่ยอันนี้มีเฉพาะ Extremo ตัวเดียวเท่านั้น ยางโยโกฮาม่านะครับ ยางใหม่ๆ ล้อแม็ก 17 อลลอย two-tone ปัดเงาไม่มีตำหนินะคุณผู้ชมนะ ดูกันไว้เลยครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างมีให้สีขาวมุกเดิมๆนะครับ มุกเดิมๆสวยๆ เท่ากันหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ ใครเคยใช้สีขาวมุกอยู่จะรู้ว่ามันทำยากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเคลมหรือการเก็บงานขึ้นมานะครับอ่ะอันนี้เป็นบริเวณทางด้านท้ายครับ โลโก้ครบหมดเลย หัวฉีดตรง D4S โลโก้ความเป็น Extremo เกรดรุ่นเป็น 2.0G มีสเกิร์ตด้านท้ายให้เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุด มีสปอยเลอร์ ducktail วันนี้มีให้ด้วยครับ ย้ำอีกทีหนึ่งฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 13,300 บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะครับ ด้านท้ายกว้างเก็บของได้เยอะ ยางอะไหล่มีเอาไปดูตำหนิกันได้นะครับ นี่ดูตำหนิพวกยางอะไหล่ซีลยาแนวพวกนี้รถเดิมครับคันนี้รับประกันในเรื่องของโครงสร้างหลักอย่างเต็มที่นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของหน่อยนิดนึง น็อตไฟท้ายไม่แกะไม่โดนนะ เจ้าคันนี้นะ 13,300 บาทครับ ตลอดอายุสัญญาฟรีดาวน์ต่างจังหวัดโอนจองมา 100 บาทภายนอกเดินเป็นช่างทางด้านขวาครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว add ไลน์มา เดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูกันได้ครับ เดี๋ยวขอดูภายในกันหน่อยครับ นี่scuff plate ยังไม่ได้แกะเลยนะ scuff plate ตัวแปะตัวซีลของเขายังอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งข้างในหน่อยนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ ขออนุญาตจะได้เห็นรีวิวออปชั่นทั้งหมดกันได้ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวที่ minor change แล้วนะครับ ปี 17 มันจะเป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะ change body เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในคุมโทนด้วยสีดำครับ ตามสไตล์ Extremo คันนี้เลขไมล์ 85,000 กิโลเมตร เลขไมล์แท้ไม่กลับไม่กอนะคุณผู้ชมนะ พวงมาลัย 3 ก้านให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต Camry Extremo ตัวเดียวเท่านั้นที่มีเกียร์ Paddle Shift ครับ เกียร์รุ่นอื่นไม่มี มีแค่เกียร์ Sequential Shift สำหรับเกียร์รุ่น 2.0G นะครับ Memory Seat มีให้นะ เพราะว่าตัว Extremo โฉมแรกจะไม่มีตัว Memory Seat มาให้นะครับ ในของโมเดลนี้นะ เป็นคุมโทนดำตัดด้ายแดง คันนี้สวยงามกริบมาก มี Navigation มีให้ Wireless Charger มีให้นะครับ คันนี้ภายในร้อยเต็มร้อยครับ รถสีเดิมไม่มีกลับไม่มีทำนะคุณผู้ชมนะ ออปชั่นครบ blind spot มี RCTA มีให้ VSC กันลื่นไถลอันนี้มีมาครบครับ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องออปชันเนี่ย คุณผู้ชมทำการบ้านหากันมาอยู่แล้วแหละ ก่อนจะมาซื้อรถ เดี๋ยวมาดูกันช่องของเราเน้นในเรื่องของสภาพความเดิม และอย่าลืมนะครับว่าถ้า Perfectcar เจอรถตัดต่อกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำทาง Perfectcar ของเรายินดี ซื้อคืนให้เต็มราคานะครับผมเอกสารทุกอย่างมีชัดเจนหมดนะครับ อันนี้ฝากระโปรงเดิมๆสวยๆแท้ๆของ Honda ครับไม่ Honda ของโตโยต้านะคุณผู้ชมนะ เครื่องไม่เยิ้มตามประเก็นต่างๆ ไม่รั่วไม่ซึมน็อตตัวกระจังหน้าน็อตไฟหน้าน็อตเดิมไม่ขันไม่แกะแม้กระทั่งนี่ ตัวเปิดฝากระโปรง เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุโดนด้านหน้า มันต้องโดนตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ เดิมไฟหน้าไม่มีเปลี่ยน body โครงสร้างหลักรับประกันครับ 13,300 พี่ add ไลน์เข้ามาโทรเข้ามาต่างจังหวัดโอนจอง 100 บาทขัดสีให้ใหม่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่ ตรวจเช็คความพร้อมก่อนส่งมอบให้ใหม่ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้ และใครอยากได้ดีลพิเศษ warranty ฟรีเข้าศูนย์บริการฟรี 2 ปีเข้าของโตโยต้าไปเลยนะ add ไลน์เข้ามาโทรเข้ามาเดี๋ยวปักคุณหมีจัดให้นะครับ ส่วนใครจะมาดูรถลาซาน 87 นะครับ และอย่าลืม subscribe กันไว้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมครับ สวัสดีครับ